มาติดตามรายการกันต่อครับ อย่างที่เกริ่นไปวันนี้จะไปชวนคุยเรื่องของพลังงานไฟฟ้าหมุนเวียนนะครับ หลายคนก็มองว่าจะเป็นอนาคต โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของภาวะการปล่อยคาร์บอน ภาวะโลกร้อนเนี่ยมันแรงขึ้นเรื่อยๆ อาจจะต้องพูดถึงพลังงานหมุนเวียนมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ธุรกิจนี้จะน่าสนใจหรือไม่ เดี๋ยวลองไปติดตามมุมมองของทาง SCB กันดูครับ
เชิญค่ะ
คุณผู้ชมคะวันนี้รายการของเราค่ะจะพาไปเจาะลึกในเรื่องของไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียน ซึ่งปัจจุบันนะคะประเทศไทยได้ให้ความสำคัญในเรื่องนี้มากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะภาคเอกชนนะคะที่มีความต้องการใช้เพื่อลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนในองค์กรค่ะ ในเรื่องนี้นะคะจะมีความน่าสนใจยังไง วันนี้เราจะไปพูดคุยกับคุณจิรวุฒิอิ่มรัตน์นักวิเคราะห์อาวุโสศูนย์วิจัยเศรษฐกิจและธุรกิจ SCB EIC ค่ะ สวัสดีค่ะคุณออฟ
สวัสดีครับ
คุณออฟคะในช่วงที่ผ่านมาค่ะ การผลิตไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียนของไทยมีรูปแบบยังไงบ้าง แล้วก็มีสัดส่วนในการเปลี่ยนแปลงเมื่อเทียบกับการผลิตไฟฟ้าจากแหล่งพลังงานฟอสซิลต่างๆยังไงบ้างคะ
ไฟฟ้าในประเทศไทยนะครับที่เราซื้อผ่านระบบการไฟฟ้าจะมีการผลิตมาจากพลังงานหลายรูปแบบนะครับโดยถ้าเราไปดูไฟฟ้าในอดีตในช่วงปี 2560 จนถึงปี 2566 เนี่ยเราใช้ก๊าซธรรมชาติเป็นส่วนใหญ่ที่ 50-60% นะครับถัดมาเนี่ยจะเป็นถ่านหินและน้ำมันร่วม 20% นะครับแต่ถ้าเรามาดูตัวไฟฟ้าพลังงานหมุนเวียนนะครับในช่วง 6-7 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราจะเห็นว่ามีสัดส่วนที่เพิ่มมากขึ้นนะครับจากราว 16% ในปี 2560 มาอยู่ที่ 22% นะครับในปี 2566 แต่ถ้าเราย้อนไปดูในปี 2560 ครับเราจะเห็นว่า ไฟฟ้ามีสัดส่วนที่ราว 16% เนี่ยจะมาจากพลังงานน้ำนะครับราว 9% แล้วก็อีก 7% ครับจะเป็นพลังงานแสงอาทิตย์พลังงานลมชีวมวลและก๊าซชีวภาพครับแต่ถัดมานะครับในปี 2566 เนี่ยเราจะเห็นว่ามีสัดส่วนที่เพิ่มขึ้นนะครับเป็น 22% นะครับโดยจะเป็นพลังงานน้ำเป็นส่วนใหญ่ที่ 12% ครับส่วนอีก 10% เนี่ยก็จะเป็นพลังงานแสงอาทิตย์พลังงานลมและชีวมวลเป็นส่วนใหญ่ครับถึงแม้ว่าพลังงานหมุนเวียนเนี่ยจะมีสัดส่วนที่เพิ่มมากขึ้นนะครับแต่ก็ยังถือว่ามีปริมาณค่อนข้างน้อยมากครับหากเทียบกับศักยภาพของประเทศที่สามารถผลิตไฟฟ้าพลังงานหมุนเวียนได้ครับ
หากกลับมามองที่ประเทศไทยค่ะ การผลิตและการใช้ไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียนไทยในอนาคตจะมีแนวโน้มเป็นยังไงบ้างคะ
ครับถ้าเราไปดูสัดส่วนไฟฟ้าพลังงานหมุนเวียนที่ผลิตเข้าระบบในประเทศนะครับเราจะเห็นว่ามีกำลังการผลิตอยู่ค่อนข้างน้อยมาก แต่ถ้าเราหันกลับมาดูแนวโน้มในอนาคตนะครับของไฟฟ้าพลังงานหมุนเวียนในประเทศไทยเราจะเห็นถึง3ปัจจัยสำคัญครับที่ช่วยส่งเสริมให้ ไฟฟ้าพลังงานหมุนเวียนในประเทศนี้สามารถเติบโตได้นะครับ ปัจจัยแรกนะครับก็จะเป็นเรื่องของต้นทุนการผลิตไฟฟ้าพลังงานหมุนเวียนนะครับที่มีแนวโน้มลดลงในอนาคตนะครับ ทั้งจากแผงโซลาร์เซลล์แล้วก็กังหันลมที่ราคาถูกลง นะครับ ประกอบกับเทคโนโลยีใหม่ๆครับที่เข้ามาช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตไฟฟ้าให้สูงขึ้น ก็จะทำให้ต้นทุนการผลิตไฟฟ้าต่อหน่วยลดลง ส่วนปัจจัยที่2เนี่ยจะเป็นเรื่องของเราเห็นถึงศักยภาพของประเทศไทยนะครับที่ยังสามารถผลิตไฟฟ้าพลังงานหมุนเวียนได้อีกมากนะครับ ที่เด่นชัดที่สุดเลยเนี่ยก็จะเป็นตัวพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ ถ้าเราไปดูปริมาณความเข้มของรังสีอาทิตย์นะครับในประเทศไทยเนี่ยเราจะเห็นว่ามีพื้นที่ที่สามารถติดตั้งทั้งบนพื้นแล้วก็บนหลังคาครับรวมเป็นกำลังการผลิตได้มากกว่า 100,000 เมกะวัตต์ครับ แต่ถ้าเป็นพลังงานลมนะครับในประเทศไทยก็มีศักยภาพในการที่จะติดตั้งบนพื้นนะครับโดยคิดเป็นกำลังการผลิตได้ราวๆ 8,000 เมกะวัตต์ อย่างไรก็ตามครับประเทศไทยเนี่ยเรายังมีพลังงานหมุนเวียนอีกเยอะนะครับ ซึ่ง ถ้าเราไปดูเนี่ยก็จะมีอย่างพลังงานชีวมวลนะครับที่เราได้จากฟางข้าวยอดของอ้อยครับหลังจากเก็บเกี่ยวแล้วเนี่ยก็สามารถนำมาแปรรูปเพื่อไปป้อนผลิตไฟฟ้าได้ หรือแม้กระทั่งตัวก๊าซชีวภาพเองที่เป็นผลพลอยได้ครับจาก น้ำเสียหรือของเสียจากอุตสาหกรรมอาหาร แล้วก็อุตสาหกรรมปศุสัตว์อย่างเงี้ยครับก็สามารถรวมเป็นเชื้อเพลิงนะครับ ทั้งชีวมวลและก๊าซชีวภาพเนี่ยสามารถ ป้อนผลิตไฟฟ้าได้ราว 4,000 เมกะวัตต์ครับส่วนปัจจัยที่3ครับจะเป็นปัจจัยที่ภาครัฐเข้ามาส่งเสริมอย่างเป็นรูปธรรมมากขึ้นนะครับ โดยกำหนดผ่านแผนกำลังการผลิตนะครับ ให้มีตัวไฟฟ้าพลังงานหมุนเวียนนะครับมากกว่า 51% นะครับจากเดิมเนี่ยเพียงแค่ 36% เท่านั้นเองครับโดยจะกำหนดผ่านกรอบกำลังการผลิตไฟฟ้าหรือว่า PDP ฉบับใหม่นะครับ ที่จะประกาศรับซื้อแล้วก็ทยอยผลิตเข้าระบบเนี่ยไปจนถึงปี 2580 นะครับ ซึ่งรวมๆแล้วนะครับก็จะมีกำลังการผลิตเนี่ยมากกว่า 32,000 เมกะวัตต์ครับ แต่ถ้าเรากลับมาดูในปัจจุบันนะครับ เรายังมีแผน PDP ฉบับที่ยัง มีไฟฟ้าพลังงานหมุนเวียนนะครับ มีแผนในการที่จะป้อนเข้าระบบนะครับ โดยจะรับซื้อต่อเนื่องไปจนถึงปี 2573 เนี่ย โดยทาง EIC ก็ได้ประเมินครับว่าจะมีการป้อนเข้าระบบนะครับราว 700 ถึง 1,000 เมกะวัตต์ต่อปีนะครับ ซึ่งก็ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นพลังงานแสงอาทิตย์แล้วก็พลังงานลมครับ
หากกลับมามองที่ประเทศไทยค่ะ การผลิตและการใช้ไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียนไทยในอนาคตจะมีแนวโน้มเป็นยังไงบ้างคะ
ครับจากแนวโน้มของการผลิตไฟฟ้าที่สูงขึ้นนะครับเข้าระบบทุกปีเนี่ยเพื่อให้ผู้ผลิตไฟฟ้าสามารถคว้าโอกาสเหล่านี้ได้นะครับ เรามองว่าผู้ผลิตไฟฟ้าเนี่ยจะต้องดำเนินการอยู่ 2 เรื่องหลักๆนะครับ เรื่องแรกนะครับก็จะเป็นเรื่องของการจัดหาเงินทุนครับสำหรับโครงการที่ได้เซ็นสัญญารับซื้อไฟฟ้ากับทางภาครัฐไปแล้วนะครับ โดยในปัจจุบันเนี่ยผู้ผลิตไฟฟ้าก็มีทางเลือกที่หลากหลายมากขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเงินกู้จากธนาคารนะครับหุ้นกู้ตราสารหนี้สีเขียว หรือตราสารหนี้ยั่งยืนนะครับ ที่ปัจจุบันเนี่ยประชาชนแล้วก็ทางธนาคารเองก็ให้ความสนใจกันเป็นอย่างมากนะครับ โดยเฉพาะภาคธนาคารเองที่พร้อมให้การสนับสนุนโครงการไฟฟ้าพลังงานหมุนเวียนใหม่ๆนะครับ เพื่อตอบโจทย์การบรรลุเป้าหมาย Net Zero Emission นะครับทั้งระดับองค์กรไปจนถึงระดับประเทศนะครับ โครงการผลิตไฟฟ้าพลังงานหมุนเวียนเนี่ยจำเป็นจะต้องใช้เงินทุนจำนวนมากนะครับ โดยทาง EIC ก็ได้ประเมินมูลค่าการลงทุนของโครงการผลิตไฟฟ้าพลังงานหมุนเวียนใหม่ ที่จะเปิดรับซื้อแล้วก็ทยอยผลิตไปจนถึงปี 2573 นะครับ มูลค่าการลงทุนเนี่ยจะสูงถึงระดับราว 20,000 ล้านบาทต่อปีนะครับ หรือบางปีนะครับที่มีการผลิตเข้าระบบเยอะหน่อยเนี่ยก็จะสูงถึง 40,000 ล้านบาทต่อปี ยิ่งไปกว่านั้นครับตัวแผน PDP ฉบับใหม่นะครับ ก็ยังมีการประกาศรับซื้อกับภาคเอกชนเพิ่มเติม และทยอยการผลิตเป็นส่วนใหญ่ในช่วงของปี 2574 นะครับถึงปี 2580 เป็นมูลค่าการลงทุนที่เพิ่มมากขึ้นนะครับไปจนถึง 50,000 ล้านบาทต่อปี จนถึง 100,000 ล้านบาทต่อปีครับแล้วก็เรื่องที่2นะครับผู้ผลิตไฟฟ้าเนี่ยจะต้องติดตามการประกาศรับซื้อไฟฟ้าใหม่นะครับที่ทางภาครัฐเนี่ยจะประกาศรับซื้อ ซึ่งเราก็คาดว่า จะประกาศต่อเนื่องตั้งแต่ปี 2567 ไปจนถึงปี 2568 ครับแล้วก็เชื่อว่าจะทยอยประกาศต่อเนื่องทุกๆ ปีนะครับ เพื่อให้สอดคล้องกับแผน PDP ฉบับใหม่ครับ ยิ่งไปกว่านั้นนะครับ ถ้าผู้ผลิตไฟฟ้านะครับ สามารถติดตามการประกาศรับซื้อใหม่นะครับ ให้ความสำคัญกับเงินทุนสีเขียว ก็จะสามารถทำให้เติบโตในระยะยาวและยั่งยืนครับ นอกจากนี้นะครับทางผู้ผลิตไฟฟ้าเองยังมีเรื่องที่ท้าทายที่ต้องติดตามนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งตัวผลกระทบจาก climate change ครับ ที่จะเห็นว่ามีสภาพอากาศที่ผันผวนนะครับ อย่างเช่นตัวปริมาณแสงอาทิตย์ที่มีปริมาณลดลงนะครับ หรือจะเป็น ทิศทางลมที่แตกต่างไปจากเดิม ซึ่งก็จะกระทบต่อการผลิตไฟฟ้าได้ครับ
ค่ะ จะเห็นได้ว่านะคะเป้าหมาย Net Zero Emission เป็นปัจจัยสำคัญที่กดดันให้หลายประเทศทั่วโลก ต้องเพิ่มการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียนมากขึ้นค่ะ รวมไปถึงประเทศไทยนะคะ ก็จะต้องเร่งการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียน เพื่อบรรลุเป้าหมายในอนาคตเช่นกันค่ะสำหรับใครนะคะที่สนใจข้อมูลดีๆ แบบนี้สามารถคลิกเข้าไปดูได้นะคะที่ www.scbeic.com หรือว่าเพิ่มเพื่อนไลน์นะคะ @scbeic วันนี้ขอบคุณคุณออฟค่ะ
ค่ะ ยังมีบทวิเคราะห์ในภาคอุตสาหกรรมอื่น ๆ ให้ติดตามได้นะคะสำหรับทางด้านของ SCB EIC ค่ะ